สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ เรื่อง ธุรกรรมในธุรกิจดิจิทัลค่ะ สำหรับสาระการเรียนรู้ในบทนี้นะคะ หนึ่ง ความหมายของธุรกรรมในธุรกิจดิจิทัล สอง การทำธุรกิจแบบแพลตฟอร์ม สาม การเปรียบเทียบระหว่างธุรกิจแบบดั้งเดิมกับธุรกิจแบบแพลตฟอร์ม สี่ แพลตฟอร์มโมเดลธุรกิจ ห้า โมเดลธุรกิจ หก ธุรกรรมการซื้อขายสินค้าและบริการในยุคดิจิทัล เจ็ด การชำระเงินออนไลน์ค่ะ ธุรกรรมในธุรกิจดิจิทัลหมายถึง การประกอบกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะด้านธุรกิจและการเงิน โดยมีการนำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาพัฒนาธุรกิจที่ทำอยู่ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆ ธุรกิจแบบแพลตฟอร์ม คือโมเดลทางธุรกิจที่สร้างคุณค่าจากการอำนวยความสะดวกให้เกิดการแลกเปลี่ยนระหว่างกลุ่มคนหรือผู้ใช้งานตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไป โดยทั่วไปก็คือกลุ่มหนึ่งเป็นผู้บริโภค และกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ผลิตค่ะ การเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของสินทรัพย์ในสินค้าหรือบริการที่เกิดขึ้น แต่จะทำหน้าที่เป็นผู้จัดหาและอำนวยความสะดวกดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง วางโครงสร้างพื้นฐาน เช่น มีระบบเว็บไซต์โมบายแอปพลิเคชัน ระบบจัดส่ง ระบบเครือข่าย ระบบการชำระเงิน ระบบการบริหารจัดการต่างๆ ให้แก่ผู้ใช้งานทุกคน ทั้งกลุ่มผู้บริโภคและกลุ่มผู้ผลิต สอง ออกแบบกฎเกณฑ์และบริหารจัดการสิ่งที่เกิดขึ้นบนพื้นที่ คือ เปรียบเสมือนการตลาดหรือ Marketplace ที่กลุ่มผู้บริโภค กลุ่มผู้ผลิตเข้ามาใช้บริการบนแพลตฟอร์มร่วมกัน สาม การดำเนินการสร้างกลุ่มผู้ใช้งานให้เกิดขึ้น เพื่อทำให้ทั้งสองกลุ่มคือ กลุ่มผู้บริโภค และผู้ผลิตมีปฏิสัมพันธ์กัน แลกเปลี่ยนสินค้าหรือบริการ ทำให้เกิดการสร้างคุณค่าและข้อมูลเกิดขึ้นในแพลตฟอร์ม สี่ การดำเนินการจัดการบริหาร จัดเก็บ และส่งต่อของคุณค่าและข้อมูลที่เกิดจากการปฏิสัมพันธ์ในการแลกเปลี่ยน feedback ต่างๆ จากกลุ่มผู้บริโภคที่ส่งถึงกลุ่มผู้ผลิตผ่านทางเจ้าของแพลตฟอร์ม และจากผู้ผลิตที่ส่งถึงกลุ่มผู้บริโภคผ่านทางเจ้าของแพลตฟอร์ม นวัตกรรมกับธุรกิจดิจิทัล เป็นการสร้างผลิตภัณฑ์หรือการให้บริการ กระบวนการรูปแบบใหม่ อาศัยข้อมูลข่าวสารและการดำเนินการทางเทคโนโลยี มีเครื่องมือหรือแอปพลิเคชันโปรแกรมเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการ รวบรวม วิเคราะห์ พยากรณ์ข้อมูล เพื่อช่วยให้การดำเนินธุรกิจการค้าของตนเองได้เปรียบเชิงแข่งขัน สร้างผลกำไร และตอบสนองความต้องการให้กับลูกค้าค่ะ การเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเจ้าของทรัพย์สินในสินค้าและบริการที่เกิดขึ้น แต่จะทำหน้าที่เป็นผู้จัดหาและอำนวยความสะดวกดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง วางโครงสร้างพื้นฐาน สอง การออกแบบกฎเกณฑ์และบริหารจัดการสิ่งที่เกิดขึ้นบนพื้นที่ สาม การดำเนินการสร้างกลุ่มผู้ใช้งานที่เกิดขึ้น สี่ การดำเนินการบริหารจัดการ จัดเก็บ และส่งต่อคุณค่าและข้อมูลค่ะ การเปรียบเทียบระหว่างธุรกิจแบบดั้งเดิมกับธุรกิจแบบแพลตฟอร์ม ธุรกิจดั้งเดิมในกลุ่มผู้ผลิตจะดำเนินการจัดหาวัตถุดิบเพื่อประกอบการผลิต การจัดจำหน่าย ทำการส่งต่อกลุ่มผู้บริโภค ซึ่งธุรกิจแบบดั้งเดิมจะมีลักษณะเป็นเจ้าของสินทรัพย์และทรัพยากร เน้นกระบวนการสร้างทางอุปทาน การผลิตสินค้าและบริการ ซึ่งเป็นกระบวนการภายในของห่วงโซ่อุปทาน ส่วนแพลตฟอร์มจะเน้นกระบวนการภายนอกของห่วงโซ่อุปทาน และสร้างและครอบครองกระบวนการในทางอุปสงค์ สำหรับในหน้านี้นะคะ เป็นการแสดงการเปรียบเทียบระหว่างธุรกิจแบบดั้งเดิมกับธุรกิจแบบแพลตฟอร์มค่ะ ระบบนิเวศใหม่ของธุรกิจแบบแพลตฟอร์มนะคะ เป็นรูปแบบในการหารายได้ มีหลากหลายรูปแบบค่ะ ส่วนมากจะเป็นการจัดเก็บเกี่ยวกับผลประโยชน์ จากคุณค่าที่เกิดขึ้น จากปฏิสัมพันธ์ของกลุ่ม กลุ่มลูกค้าผู้ใช้งานตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไป รูปแบบการหารายได้ จะไม่มีผลต่อการลดจำนวนของการปฏิสัมพันธ์ และกลุ่มของลูกค้าหรือผู้ใช้งาน โดยมีรูปแบบของแพลตฟอร์มดังนี้ค่ะ โมเดลการแลกเปลี่ยนหรือ Marketplace เมื่อมีการบริการเกิดขึ้น เจ้าของแพลตฟอร์มจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมจากค่าบริการที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ใช้บริการที่จ่ายให้กับผู้ให้บริการ ยกตัวอย่างได้แก่ Grab นะคะ รูปแบบที่สอง การโฆษณา เป็นรูปแบบการให้บริการฟรีสำหรับผู้ใช้งาน มีการหารายได้จากการโฆษณาจากกลุ่มธุรกิจแทน ตัวอย่างได้แก่ YouTube Instagram และ Facebook ค่ะ สาม ค่าธรรมเนียมจากการใช้บริการ เป็นรูปแบบที่ผู้ให้บริการด้านการชำระเงิน โอนเงิน และกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีการเก็บค่าธรรมเนียมการใช้บริการระหว่างผู้ซื้อ ผู้ขาย และธนาคาร เป็นต้นค่ะ รูปแบบที่สี่ โมเดลทางระบบนิเวศ เป็นการเชื่อมโยงการให้บริการ ทั้งฝั่งฮาร์ดแวร์ นักพัฒนาแอปพลิเคชัน ผู้สร้าง และผู้บริโภคเข้าด้วยกัน เจ้าของแพลตฟอร์มจะเก็บค่าธรรมเนียมที่เกิดจากค่าบริโภคที่ผู้บริโภคจ่ายให้แก่นักพัฒนาแอปพลิเคชัน และผู้สร้าง ตัวอย่าง ได้แก่ แพลตฟอร์มของ ไอ โอ เอส และ Android ค่ะ รูปแบบที่ ห้า ระบบเก็บค่าสมาชิก เป็นการเก็บค่าบริการสมาชิกที่เป็นค่าใช้จ่ายรายเดือน โดยใช้บริการได้ไม่จำกัดตามแพ็กเกจราคาที่เลือก เช่น Netflix iFlix เป็นต้นค่ะ และกลายเป็นโมเดลต้นแบบที่นำไปปรับใช้ในหลากหลายธุรกิจ ทั้งในรูปแบบ บี ทู ซี ธุรกิจขายสินค้าหรือให้บริการให้กับลูกค้าที่เป็นบุคคลทั่วไป และ บี ทู บี ธุรกิจที่ขายสินค้าและบริการให้กับธุรกิจที่เป็นลูกค้า รูปแบบที่ หก ฟรีเมียม เป็นรูปแบบที่ผู้ใช้บริการสามารถใช้งานได้ฟรีแบบจำกัด เช่น ใช้งานฟรีใน สามสิบ วันแรก มีโฆษณาระหว่างที่ใช้บริการ จำนวนจำกัด หรือขณะที่ใช้งาน ต่อมาจึงมีการเริ่มเก็บเงินในภายหลังตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ค่ะ โมเดลทางธุรกิจ การที่จะทราบรายละเอียดของกิจการว่าประกอบกิจการอะไร ขายอะไร กลุ่มลูกค้าคือใคร ค่าใช้จ่ายอะไร และอื่นๆ ที่ดูแล้วทราบรายละเอียดของกิจการว่ามีการเชื่อมอะไรบ้าง ก็จะเป็นโมเดลทางธุรกิจ จะเป็นลักษณะของเทมเพลต โมเดลธุรกิจที่มีส่วนประกอบกัน เก้า ด้าน ซึ่งสามารถประยุกต์ใช้งานในกลุ่มธุรกิจต่างๆได้ และได้รับความนิยมจากนักการตลาด เอส เอ็ม อี ใช้เป็นเครื่องมือพื้นฐานค่ะ จากภาพนะคะ แสดงแผนภูมิภาพ Business Model Canvas ค่ะ กลุ่มลูกค้า ซี เอส นะคะ กลุ่มลูกค้าคือใคร กลุ่มลูกค้าเป็นคนแบบใด องค์กรตอบสนองความต้องการของลูกค้ากลุ่มเดียวกันหรือหลายกลุ่ม โดยแบ่งกลุ่มลูกค้าหลายประเภทค่ะ โดยขอยกตัวอย่างดังนี้นะคะ ลูกค้าวงกว้าง คือจะไม่แบ่งลูกค้าออกเป็นกลุ่มต่างๆ เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าในเครื่องครัวเรือนค่ะ ลูกค้าวงแคบ คือจะผลิตสินค้าหรือบริการ เพื่อเป็นกลุ่มลูกค้าที่เจาะจงเป็นพิเศษ เช่น ผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์จำนวนมาก ต้องอาศัยพึ่งพาคำสั่งซื้อจากผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ค่ะ กลุ่มลูกค้าแบ่งกลุ่ม คือแบ่งกลุ่มตามความต้องการและปัญหาที่แตกต่างกัน กลุ่มลูกค้าหลากหลาย คือมีการตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้าสองกลุ่มที่ไม่เกี่ยวข้องกัน และมีความต้องการและปัญหาที่แตกต่างกันสิ้นเชิงค่ะ เช่น อเมซอน ดอท คอม ได้ตัดสินใจสร้างความหลากหลายนอกเหนือจากธุรกิจค้าปลีก มาให้บริการระบบคอมพิวเตอร์แบบคลาวด์เป็นต้นค่ะ ลูกค้าหลายด้าน กิจการมีการตอบสนองความต้องการของลูกค้าสองกลุ่มหรือมากกว่านั้น ซึ่งจะมีความแตกต่างแต่ต้องพึ่งพาอาศัยกันค่ะ การเสนอคุณค่านะคะ อักษรย่อ วี พี สินค้าของธุรกิจคืออะไร คุณค่าของธุรกิจอยู่ที่ใด กิจการพยายามแก้ไขลูกค้าอย่างไร และตอบสนองความต้องการของลูกค้าด้วยการนำเสนอคุณค่าอะไร องค์ประกอบที่สามารถนำไปใช้ในการสร้างคุณค่าให้แก่ลูกค้าได้แก่ หนึ่ง สร้างความแปลกใหม่ สอง ประสิทธิภาพ สาม การตอบสนองความต้องการที่เฉพาะเจาะจงของลูกค้า สี่ การทำงานให้ลุล่วง ห้า การออกแบบ หก แบรนด์หรือการแสดงสถานะค่ะ ช่องทางอักษรย่อ ซี เอช นะคะ เป็นช่องทางการเข้าถึงของธุรกิจกลุ่มลูกค้า การนำเสนอคุณค่าถูกส่งไปถึงลูกค้าผ่านการสื่อสาร การกระจายสินค้าและบริการ และช่องทางการขยาย ช่องทางแบ่งออกเป็น ห้า ระยะนะคะ แต่ละช่องทางอาจครอบคลุมทั้ง ห้า ระยะ หรือเพียงบางระยะก็ได้ค่ะ ความสัมพันธ์ของลูกค้า ซี อาร์ การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าและรักษากลุ่มลูกค้าไว้แต่ละกลุ่ม การสร้างความสัมพันธ์แบบใดบ้าง การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าออกเป็นรูปแบบต่างๆได้หลายรูปแบบดังนี้ค่ะ หนึ่ง ช่วยเหลือเป็นการส่วนตัว สอง ช่วยเหลือเป็นการส่วนตัวแบบพิเศษ สาม การให้บริการตัวเอง สี่ การให้บริการอัตโนมัติ ห้า ชุมชนค่ะ กระแสรายได้ หรือ อาร์ เอส กระแสรายได้เป็นผลจากการเสนอคุณค่าที่ประสบความสำเร็จ โดยแหล่งที่มาของรายได้มีดังนี้ค่ะ ค่าบริการ การขายสินค้า ค่าเช่า ค่าอนุญาตให้ใช้ลิขสิทธิ์ การสร้างกระแสรายได้มีหลายวิธีได้แก่ การขายวัตถุสิ่งของ การคิดค่าใช้งาน การคิดค่าสมาชิก การให้ยืม การขายลิขสิทธิ์ การเป็นนายหน้า การโฆษณา ทรัพยากรหลักหรือ เค อาร์ นะคะ ทรัพยากรหลักของกิจการ คือสิ่งที่ต้องใช้ในการเสนอและส่งมอบส่วนอื่นๆ ที่กล่าวมาข้างต้นค่ะ และแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆได้ดังนี้ หนึ่ง วัตถุสิ่งของ สอง ภูมิปัญญา สาม บุคลากร สี่ เงินทุน กิจกรรมหลักหรือ เค เอ นะคะ คือสิ่งที่ต้องทำเพื่อขับเคลื่อนให้โมเดลธุรกิจทำงานได้ คืออะไร ด้วยการทำกิจกรรมหลักจำนวนหนึ่ง กิจกรรมหลักแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การผลิต สอง การแก้ปัญหา สาม ระบบเครือข่าย พันธมิตรหรือ เค พี คู่ค้าคือใคร แต่ละกลุ่มมีความสำคัญอย่างไร กิจกรรมบางอย่างถูกส่งให้คนอื่นๆทำ และทรัพยากรบางอย่างก็ถูกนำเข้ามาภายในองค์กร แรงจูงใจในการสร้างพันธมิตร สามประเภทได้แก่ หนึ่ง ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด สอง ลดความเสี่ยงและความไม่แน่นอน สาม ครอบครองทรัพยากรหรือกิจกรรมบางอย่าง โครงสร้างต้นทุน ซี เอส เป็นส่วนประกอบต่างๆของโมเดลธุรกิจ ส่งผลให้เกิดต้นทุนขึ้น และยังมีต้นทุนอีกหลายประเภทได้แก่ แบบเน้นต้นทุน แบบเน้นคุณค่า ต้นทุนคงที่ ต้นทุนแปรผัน ต้นทุนมากแล้วราคาถูกลง ต้นทุนซื้อรวมกันแล้วถูกลง การชำระเงินออนไลน์ เป็นธุรกรรมที่สำคัญของธุรกิจและเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่กลุ่มลูกค้า กลุ่มผู้ผลิตหรือผู้ให้บริการ โดยชำระเงินทางออนไลน์มีหลายประเภท ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การโอนเงิน เป็นบริการโอนเงินจากบัญชีกระแสรายวันหรือบัญชีออมทรัพย์ เพื่อเข้าไปบัญชีกระแสรายวันหรือบัญชีออมทรัพย์บุคคลอื่นต่างธนาคาร ซึ่งเมื่อทำการคีย์ข้อมูลที่บัญชีผู้รับโอน ระบบจะแสดงชื่อผู้รับโอน จำนวนเงินโอน เลขที่ผู้รับโอน เวลา และค่าธรรมเนียมจากค่าบริการ จะถูกหักจากบัญชีผู้ที่ทำการโอนค่ะ สอง กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ จะอยู่ในรูปแบบของแอปพลิเคชัน ช่วยอำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมต่างๆ เช่น การซื้อสินค้าตามห้างร้าน หรือการซื้อของออนไลน์ค่ะ สาม พร้อมเพย์ เป็นระบบที่พัฒนาขึ้นเพื่อผู้ใช้งานที่เป็นประชาชนสามารถรับจ่ายเงินได้สะดวก ไม่เสียค่าธรรมเนียม การชำระบิลข้ามธนาคาร ช่วยให้มีความคล่องตัวในการบริหารจัดการเงิน และกระทบยอดรายการชำระเงิน อีกทั้งยังทำให้โอกาสในการทำบัญชีผิดพลาดน้อยลง ในขณะที่ลูกค้าของธุรกิจก็ได้รับความสะดวก มีทางเลือกในการชำระเงินตามใบแจ้งหนี้เพิ่มขึ้น โดยสามารถชำระเงินได้กับทุกธนาคารพาณิชย์ที่เข้าร่วมระบบค่ะ Mobile Payment เป็นธุรกรรมทางการเงิน ผ่านเครือข่ายเทคโนโลยีไร้สาย โดยการใช้สมาร์ทโฟนในการโอนเงิน หรือชำระเงินให้แก่ผู้ประกอบการร้านค้าที่ร่วมกิจการค่ะ บทสรุปประจำหน่วยการเรียนนี้นะคะ ธุรกรรมในธุรกิจดิจิทัลมีความสำคัญเนื่องจากเป็นการประกอบกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะด้านธุรกิจและการเงิน เมื่อธุรกิจมีรายได้เข้ามา ก็จะมาพัฒนาธุรกิจให้ดียิ่งขึ้น การทำธุรกิจแบบแพลตฟอร์ม ว่าเป็นโมเดลทางธุรกิจที่สร้างคุณค่าจากการอำนวยความสะดวกให้เกิดการแลกเปลี่ยนระหว่างกลุ่มคน หรือผู้ใช้งานสองกลุ่มขึ้นไป ความหลากหลายของรูปแบบธุรกิจทำให้ทราบว่าบริษัทมีรายละเอียดต่างๆ เก้า ด้าน คือ ธุรกรรมการซื้อขายสินค้าและบริการในธุรกิจดิจิทัล คือลักษณะการหารายได้ การชำระเงินออนไลน์ เป็นการอำนวยความสะดวกแก่กลุ่มลูกค้าหรือผู้ให้บริการค่ะ